อุ้ย <laughs> ปาดทีโท บักแตงซ้างนี่ตัวคุณยายนี่ ปาดทีโท <laughs> หน่วยบักใหญ่เลยนี่แหม โอ้ ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งแน่ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ อุ้ย คักบ่บาดนี่ เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ครับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาเว้าจากับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เฮามาอยู่กลางท่งครับพี่น้องครับ อุ้ย บรรยากาศ ข้าวกำลังถอก กำลังออกฮวงเนาะ แล้วนอกจากนั้นอยู่คันแทนานะครับ เพิ่นก็มีการปลูกบักแตงครับ ส่วนบักแตงสิเป็นสายพันธุ์ใดครับ อุ้ย ปลูกบ่เนี่ย สุดลูกหูลูกตาครับพ่อแม่พี่น้องครับ บักแตงสิเป็นพันธุ์ใด เพิ่นมีรายละเอียดนะครับ ของการปลูกเป็นจั่งใดนะครับ มาพบมาพ้อกับคุณยายครับ สวัสดีครับ คุณยายต้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณยายต้อเป็นบ่ครับ ครับผม ครับ ครับ เอาบาดนี้ พูดดิ คุณตาติ พูดทั้งหมดน่ะ โอ้ คุณตานะครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่หรอครับผม คุณยาย
75 จ้า
75 ปี ยังแข็งแรงอยู่
พอไปพอมา
พอไปพอมาเนาะ เอาบาดนี้ผมสอบถามคุณยายเนาะนี่ เฮาอยู่กลางท่งนี่ กลางท่งบ้านหยังเนาะนี่เนาะ
บ้านหันนะจ้า
กลางท่งบ้านหัน
จ้า
ตำบล
ขวาว
ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามเนาะ พ่อแม่พี่น้องครับ บาดนี้ที่ไฮ่ที่นาของคุณยายตินี่ อ๋อ ของคุณยายจักไร่นี่คุณยาย 5 ไร่ตินี่ ปาด ข้าวคุณยายงามปานหยังครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่
ให้แม่อยู่มันยัง
เออ กำลังสิซอดแล้ว สายพันธุ์ไหนคุณยาย
โอ้ย เอาแนวนำเพิ่น เพิ่นว่าพันธุ์เตี้ย ว่าพันธุ์เหล้าแตกมัน
โอ้ พันธุ์เตี้ย พันธุ์แล้วเหล้าแตก โอ้ ชื่อพันธุ์เนาะ ปาด บักงามเลยคุณยายนี่ พื้นที่เท่าไหร่ ในพื้นที่เท่าไหร่คุณยายนี่ ทั้งเบิดนี่ 5 ไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
5 ไร่กับ 2 งานค่ะ
5 ไร่ 2 งานนะครับ อยู่ข้างตลาดงัวตลาดควายบ้านหันน้อยเนาะ บัดนี้เฮามาสอบถามคุณยายครับ นี่เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกบักแตงนี่ คุณยายนี่ ปาดทีโท สุดลูกหูลูกตา พันธุ์บักแตงหยังคุณยายนี่ พันธุ์บักแตงหยัง
แตงซ้างโบราณแต่พ่อและแม่เฮาพุ่นน่ะค่ะ
โอ้ บักแตงซ้าง บักแตงขาว บักแตงพันธุ์โบราณ สมัยเก่าเฮาเนาะ
สมัยเก่าค่ะ
เออ ได้พันธุ์มาไสคุณยาย
เอามาแต่กกแต่แหกแต่พ่อและแม่ปลูก
โอ้ หมายถึงว่าคุณยายเก็บไว้
เอามาเลย เก็บมาเลย
โอ้ เก็บไว้เนาะ
เก็บปีนี้ก็สิปลูก
ครับ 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 นี่มันบ่หมากบ่นี่ นี่มันบ่
แม่น
ปาดที่โท นี่ที่สิเอาเฮ็ดอันแนว ปาด พ่อพี่น้องครับ ฮะ
มันหมากน้อย เดี๋ยวลงไปวางซ้ำ
เอาขนาดหมากน้อยติเนี่ย
จ้ะ
โอ้ย มาสร้างว่าแท้ครับ เอาไปเบิ่งหมากใหญ่ครับบัดนี้นะครับ เดี๋ยวสวัสดีคุณตาก่อน เอาบัดนี้คุณตามาพอดีครับ สวัสดีคุณตาครับ สวัสดีครับ คุณตาชื่อหยังน้อครับน้อ
ชื่อชาลีครับ
ชื่อชาลี คุณตาชาลีเนาะ อายุเท่าใดล่ะอีพ่อ
81 แล้วครับ
81 แล้ว ยังแข็งแรงอยู่คือเก่า อายุจัก 120 เด้ออีพ่อเด้อ นะครับ เออ <laughs> เออ เอาคุณยาย อันนี้เฮาปลูกโดนปานใดแล้ว เอาย่างไปนำคุยกันไปนำเนาะ
2 เดือนจ้ะ
2 เดือน 2 เดือนออกหมาก
แม่น
ครับ คันแท่นาเฮานี่จักเม็ดนี่ บ่น้อยเม็ดเด้อนี่ บ่ 100 200 เม็ดบ่คุณยาย เฮาปลูกซุปีบ่ อุ้ย <laughs> พี่น้องป้องปายครับ บาดนี้ ปาดที่โธ <laughs> หน่วยบักแตง ปาด หน่วยบักใหญ่ครับ พี่น้องครับ บักแตงซ้างนี่ตัวคุณยายนี่ ปาด <laughs> หน่วยบักใหญ่เลยนี่แหม โอ้ ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งแน่ ขนาดอยู่ในกล้องเลยพ่อแม่พี่น้องครับนี่ นี่มาเบิ่งกันชัดๆ เลยนี่ครับ ครับนี่ โอ้ยเนาะ เออ เอาไว้เทสแนว เออ สอบถามคุณยาย ปลูกแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวนี่เฮาเก็บไว้หลายบ่สำหรับหมากมัน
บ่เก็บไว้หลายดอกค่ะ เก็บไว้ก็ว่าบ่หลายก็เก็บ 9 หน่วย 10 หน่วยอยู่ค่ะ
โอ้ ครับ ครับ
เอาเก็บบ่ทันมันก็
นี่ เอาบัดนี้ ผมสิขอนำคุณยายเด้อ ไปเฮ็ดแนวเด้อ แล้วก็แจกพี่แจกน้องต่างๆ เพื่อผู้ใดที่มีความสนใจเนาะ เอาบัดนี้สิขออนุญาตบาดคำคุณยาย เพื่อสิเอาไปเป็นพันธุ์ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่มาเบิ่งกันครับ ปาด พี่น้องครับ เบิ่งแน่ หน่วยบักแตงครับ พี่น้องครับนี่ เป็นตาสอนให้ครับนี่ ปาดที่โธ หน่วยบักใหญ่ คุณยายครับ ปกตินี่เฮาไปขายไสสำหรับบักแตง
ขายกับหั้นค่ะ
ขายกับหั้นหมายความว่า ขายอยู่หน้าสวนเนาะ
จ้ะ
อยู่หน้าถนนเนาะเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ขายจังไดราคาคุณยาย
ก็สองหน่วย 20 สามหน่วย 20
อ๋อ ขาย หมายถึงว่าขายเป็นกอง ขายเป็นหน่วย
แม่นค่ะ
สองหน่วย 20 บาท
สี่หน่วย สามหน่วยค่ะ
เออ สามหน่วยแน่
จ้ะ
เออ สองหน่วยแน่ สามหน่วยแน่ สี่หน่วยแน่ แล้วแต่ขนาดเนาะ คุณยายเนาะ โอ้ ครับ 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 เอามาเนี่ยครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายครับนี่ เป็นตาสอนให้ครับนี่ หน่วยบักใหญ่เอาโลดนี่ครับ สำหรับการเฮ็ดพันธุ์เนาะ เอา
แล้วมันในโดนมือเรื่องกันมันเหลียงคักๆ จังผ่าได้อค่ะ จังสิได้ตรงดี
อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวผ่าพร้อม
ครับ
ย่านมันดี
ครับ เอาพี่น้องป้องปายครับ สำหรับผู้ใดที่อยากสิได้พันธุ์บักแตงซ้าง บักแตงค้าง บักแตงขาว ของคุณยายต้อเนาะ สามารถที่ประสานนะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรได้ครับ เพราะว่าผมสิเอาหมากแตงหน่วยแก่ๆ แล้วก็เอาในจากเพิ่นนี่นะครับ เอาหมายเลขโทรศัพท์ประสานมาเด้อครับเด้อ 089 942 8684 ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาได้พันธุ์หมากแตง หน่วยบักแตงซ้างนะครับ จากคุณยายต้อนะครับ ได้มาประมาณ 10 หน่วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮาก็กลับบ้านมาอยู่หม่องนี้ครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มะค่าบูรพามหาสารคามนะครับ ครับ ซึ่งพิกัดนี่ก็คืออยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ บาดที่นี้เฮาก็ได้ทั้งหมากแตงมาประมาณ 10 หน่วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเฮาได้ใน หรือว่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ของบักแตงซ้าง บักแตงค้าง บักแตงขาวมาจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเฮาก็ได้บรรจุเป็นซองนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพแฮปปี้ซีดจากแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์บักแตงสายพันธุ์ดั้งเดิม สายพันธุ์โบราณ จากอีพ่ออีแม่ จากคุณตาคุณยายเพิ่นเนาะ จั่งคือคุณยายต้อเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับเนาะ ตั้งแต่ปู่สังกะสา ย่าสังกะสีนะครับ เฮาก็เลยมาแบ่งปันเพื่ออยากสิให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดภาคใดนะครับ หรือว่าต่างประเทศ ผู้ใดที่มีความสนใจนะครับ ก็สามารถประสานมาได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 089 942 8684 นะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 089 942 8684 นะครับ ในบักแตงค้าง ในบักแตงซ้าง ในบักแตงขาว พันธุ์ดั้งเดิมอีพ่ออีแม่เฮาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บุ้ย หน่วยคักปานหยัง